นี่คลิปที่สองนะ เพราะว่าคลิปจะอาจจะไม่ดีนิดหน่อย อีสองตัวนั้นมัน มันบ้าบอคอแตก
นี่เขาจับกล้องให้
หมุนทำไมเรา
ห้วยมันดอกนะ
บาเชบาเชอันนี้มันของปังเลยนะ ปังมัน สโลว์มาก แล้วก็เป็นชิ้นนี้
อุ้ยพิว
นี่ค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย เป็นชิ้นนี้ยาวมาก นี่ค่ะก็สโลว์มากนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคลิปเลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย